สวัสดีครับผม มื้อนี้เมนูว่าสิอ่อมกบครับ กบสองตัวครับ ว่าสิอ่อมกบสองตัวนี่ ใส่ผักชีครับ กะหล่ำหน่อยหนึ่ง แล้วก็มะเขือ มะแข้ง รวมเลยครับมื้อนี้ คันผักบ่พอก็สิใส่มะเขือตื่ม นี่แหละครับเมนูมื้อนี้ อ่อมกบ อ่อมรวมครับ รวมทุกผักเลย ที่พอมี เดี๋ยวครับไปเฮ็ดก่อน ไปคั่วกบคั่วหยัง เผาหนังเผาหยังเรียบร้อยก่อนครับ มื้อนี้สิอ่อมไปกินมื้ออื่นนำครับ มื้ออื่นเช้านำ กบก็ซื้อมาแต่เมื่อวานนะครับ ถ้าบ่เฮ็ดเบิดมื้อนี้แล้ว เอาไว้โดนมันสิบ่แซ่บครับ ต้องฟ้าวเฮ็ดกิน ซอยข่าตะไคร้ใส่ครับ ตะไคร้ใส่หลายๆ จักหน่อย เพราะว่ามันสิช่วยดับกลิ่นคาว แล้วก็เพิ่มความหอม ใส่ได้หลายเลยครับ ใส่บักพริกแห้งครับ เพราะว่าอ่อมใส่บักพริกสดก็แซ่บอยู่ดอก แต่ว่าใส่บักพริกแห้งดีกว่า บักพริกแห้งมันก็ดีอย่างหนึ่งคือมันช่วยถนอมอาหาร บ่ให้บูดง่าย ใส่ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวขอเวลาตำเครื่องจักคราวเด้อ ถ้าตำเทิงนี้บ่ได้ เดี๋ยวโต๊ะสิพาพัง แล้วล่ะครับ เครื่องตำแล้ว บัดนี้เอาใส่เลยครับ แล้วก็ฉีกใบมะกรูดใส่ ฉีกใส่เลยครับ มันจั่งหอมเด้อ เราใส่เป็นใบเลยมันบ่หอม ต้องฉีกใส่ ตะไคร้ก็ อันนี้ข่า อันนี้ข่านี่ ซอยใส่เลย ใส่เบิดเลยครับ ข่าก็ซอยดับกลิ่นคาวได้คือกัน อันนี้ก็เติมเครื่องปรุงนะครับ อันนี้สิอ่อมแบบย้อนยุคนะครับ สิบ่ใส่รสดี สิใส่เกลือ ใส่น้ำปลา ใส่ปลาร้าบ้านเฮานี่ล่ะ ใส่เกลือครับ เกลือช้อนชาหนึ่ง แล้วก็น้ำปลาครับ น้ำปลาก็ใส่ไปช้อนโต๊ะ แล้วน้ำปลาร้าใส่ทีหลังครับ เพราะว่าถ้าใส่พร้อมกันหมด เกิดมันเค็มมันสิแก้บ่ได้ เราต้องไปใส่ทีหลังเอา แล้วจะไปคั่วครับบาดนี้ คนให้เข้ากันจักหน่อยก่อน โอ้ กบนี่ แต่กบนี่ก็เคิ่งหม้อละ เดี๋ยวผักอีกบาดนี่ กินคนเดียวเลยนี่ กินเคิ่งหม้อ มีผู้มากินนำอยู่บ่ เห็นหลายๆ ปานนี่ ซั่นดอกว่า ใส่เครื่องปรุงได้แล้ว เอาลงไปคั่วครับบาดนี้ เดี๋ยวไปคั่วครับ แล้วเติมน้ำจักหน่อยครับ คั่วให้มันมีกลิ่นหอมๆ ใส่น้ำจักหน่อยก่อน เดี๋ยวคั่วไปก่อนครับ โอ้ หม้อฟดเต็มที่แล้ว โอ้ หลายคัก กบแม่ บ่ทันได้ใส่ผักอยู่ เดี๋ยวบาดนี้สิเอาบักเขือใส่ กบเริ่มจะสุก เอาบักเขือใส่บาดนี้ โอ้ เต็มหม้อแล้ว ยังเหลือผักอยู่สองสามอย่างพุ้น ยังบ่ได้ใส่ โอ้ หม้อก็บ่ตั้งเที่ยงแล้วบาดนี้ เดี๋ยวให้มันฟดขึ้นอีกจักหน่อยครับ พอมะเขือมันนั่นเปื่อยก็เลยต้องเอาคั่วใส่กันจักหน่อย บาดนี้นี่บักพริก บักพริกดิบนี่สิใส่เฮ็ดเป็นลูกโดดครับ นี่ บักพริกดิบ ใส่เป็นลูกโดดเลย ใส่หลายเผ็ดหลายนะครับ แต่บักพริกเฮาใส่แบบนี้มันบ่เผ็ดหรอกครับ นะครับ ใส่บ่ แล้วแต่ผู้มักแหละวะ ใส่ลงไป เฮ็ดเป็นลูกโดดครับ ก็สิใส่กระปุกนี่ เดี๋ยวมื้อหน้าสิมาบอกด้วยครับเด้อ เป็นหยังจั่งใส่กระปุก เดี๋ยวมื้อนี้เฮ็ดให้กินก่อน ใส่ลูกโดดเข้าไปแล้วกัน คนให้มันเข้ากันก่อนครับ เต็มหม้อหมอกลอก เฮ็ดกินคนเดียว โอ้ย หลายคัก น้ำก็บ่มี น้ำแห้งหมดละ เดี๋ยวปิดฝาไว้ให้มันอบจักหน่อยก่อน เดี๋ยวจะได้เอาน้ำมาเติมครับ น้ำมันแห้งหมดละ เรียบร้อยแล้วครับ บาดนี้สิได้ปรุงเครื่องส่วนที่เหลือ ใส่แป้งนัวก่อน แป้งนัวก็ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ปลาร้าครับ ปลาร้าก็ใส่ไปละ แป้งนัวก็ใส่ไปละ คิดว่าจั่งใดก็เค็มอยู่ดอก แต่ว่าผักยังใส่บ่ทันได้หมดนะ ใส่เพื่อผัก เด้อ ชิมเบิ่งกันครับพี่น้องเอ้ย แซ่บบ่แซ่บ โอ้ ยังบ่เค็มปานใด เดี๋ยวเติมน้ำปลาอีกจักหน่อย เค็มคักละบาดนี่ สิได้ใส่ผักด้วยครับบาดนี้เด้อ นี่นะครับ ผักที่สิใส่นี่เต็มเลย จั่งว่าเฮ็ดกินผู้เดียว แต่ว่าแนวกินนี่เต็มหม้อหมอกหลอกเลย เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนครับ เพราะว่าผักนี่เฮาใส่โปะหน้าซื่อๆ แล้วก็ใส่ผักอีตู่ครับ ตบท้ายความหอม เต็มหม้อเลยพี่น้องเอ้ย เฮ็ดกินผู้เดียวเป็นหยังมาเฮ็ดหลายคักแท้ ดูล่ะ เต็มหม้อเลย หม้อหุงข้าวหน่วยบักใหญ่นี่ เกือบเต็ม เฮ็ดบ่เฮ็ดกินผู้เดียวบาดนี้ มาเด้อครับเด้อ มากินนำกัน มากินซอยแหน่ โอ้ย เฮ็ดหลายคักโพด ย้านบ่อิ่มมันไดบุ หาผู้สิมากินนำก็บ่มี โอ้ย จะแม่นคักหลาย เฮ็ดแนวกินแต่ละเที่ยนี่ เฮ็ดเหลือกินจั่งว่าอิ่มครับผม เต็มหม้อเลย เดี๋ยวตักก่อน นะครับผม อ่อมกบ มีแต่อ่อมกบซื่อๆ ละมื้อนี้ เนี่ยครับ มีแต่อ่อมกบซื่อๆ แจ่วก็บ่มี คนมักแจ่ว แต่ว่าขาดแจ่วครับมื้อนี้ แจ่วเอาแช่ตู้เย็นไว้หม่องเฮ็ดงาน บ่ได้เอามานำ ก็สิกินแบบนี้แหละครับ เพราะว่าใส่ลูกโดดไปหลายหน่วยอยู่ แต่ลูกโดดมันก็สิอิ่มแล้วล่ะ เผ็ดพอแฮงแล้วล่ะ มาเด้อครับเด้อ กินข้าวนำกัน ข้าวก็นึ่งสุกใหม่ๆ ครับ ฮ้อนๆ เลย กับอ่อมกบครับ แซ่บๆ ครับผม สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะ สวัสดีครับ